บอกได้เลยว่าโรงงานไม่ใช่แค่ทำโรงงานนะทุกคน
ครับ
โรงงานคือลงทุนนะ
ถูก
คือลงทุนนะครับแล้วก็ ผลิตทำของดีๆมาให้ลูกค้าของเราทำระดับประเทศทุกคนระดับประเทศแล้วส่งออกระดับโลกระดับเขาเรียกว่าอาเซียน
ใช่
ต่างๆเพราะฉะนั้นเราจะมาทำแบบ ทำแกล้งๆไม่ได้นะแฟนคลับแล้วก็ทางโรงงานของเราคือแบบว่าเขาเรียกว่ามีการตรวจทุกเดือนเลยพี่ไทย
ครับ มีการตรวจตลอดแล้ว
มีตรวจ cleansing ความสะอาดหรืออะไรอย่างเงี้ยมี
คือของเรื่องของการตรวจนะครับจริงแล้วเรามีการตรวจทุกวัน
อ๋อ
เพราะว่าของเรามีทีมงานที่เรียกว่าฝ่าย จี เอ็ม พี
ครับ
อยู่ประจำโรงงานเลยประมาณ ห้าหก คน
อ๋อ
เฉพาะฝ่ายตรวจอย่างเดียวเนี่ยหกคนแล้วนะในโรงงานของเราอ่ะ
โอ้ ครับ
ดังนั้นเขาจะตรวจทุกแผนกทุกทุกวันเลยแล้วที่สำคัญนะครับคือทางกระทรวงสาธารณสุขเขาจะมาสุ่มตรวจโดยเขาไม่บอกเราล่วงหน้านะน้องดิวสมมติวันนี้เขาจะเข้ามาเขาเข้ามาเลย
อืมอืม ครับ
โดยที่เขาต้องการรู้ว่าการทำงานจริงของเราเนี่ยจะสะอาดจะเนี้ยบเหมือนอย่างเงี้ยทุกวันไหมเขาจะไม่ให้เราเตรียมล่วงหน้า
อืม ถูกอันนี้ใช่ใช่
นะ
เพราะว่าถ้าเขาบอกล่วงหน้าเราก็จะแบบเหมือนทำ
เตรียม
เหมือนคุณครูไปเยี่ยมบ้านเราก็จะทำบ้านไว้
อ่าถูก
แต่ถ้าคุณครูแบบสุ่มมาตรวจอย่างเงี้ยก็ตายแล้วแต่ถ้าอยู่ๆอ่ะโอเคได้โอเคได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่
ก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับคนไหนที่แบบติดตามนะครับโรงงานไอเรียลพัทนะครับก็เป็นอีกหนึ่งโรงงานที่พี่ดิวมั่นใจแล้วก็ทำครีมไข่มุกไพศาลพี่ดิวออกมาได้นะครับนี่เลยนะครับก็คือความภูมิใจของเราบอกได้เลยว่าเป็นความภูมิใจที่ สร้างมาด้วยความเชื่อมั่นเชื่อถือแล้วก็เชื่อใจได้เพราะว่าเราอ่ะตั้งใจทำมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ไม่เปลี่ยนสารสกัดไม่เปลี่ยนตัวครีม ingredient สารสกัดเหมือนเดิม ทุกอย่างหน่วยตารางทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิม
ใช่แล้ว
แม้กระทั่งน้ำหนักของครีม
ถูกต้อง
เป๊ะเป๊ะเป๊ะเหมือนขนตาพี่ดิวเลยครับวันนี้ <laughs> คนไหนที่อยากได้พี่ต้นน้ำใครที่อยากได้ครีมไข่มุกพี่ไทยใครที่อยากได้ครีมไข่มุกน้องดิวใครที่อยากได้ครีมไข่มุก
ครับ
ฝากครีมไข่มุกไปในอ้อมอกอ้อมใจคนไทยเพราะครีมไข่มุกเป็นครีมที่ใช้ง่ายปลอดภัยกันน้ำกันเหงื่อกันแดดและที่สำคัญไม่กันหนี้แต่ครีมตัวนี้ทาแล้วหน้าสวยหาเงินใช้หนี้ได้ด้วย
อ่า
อ่า สุขสันต์ปีใหม่ปีหกเก้านะคะอย่าลืมสั่งครีมไข่มุกไซส์สิบห้ากรัมไปใช้นะครับทุกคนเก็บเงินปลายทางได้บริการส่งฟรีส่งฟรีมีปลายทางเย้ บ๊ายบายอย่าลืมสั่งกันมาเยอะๆนะครับ